สวัสดีครับทุกคนปั้มนะครับ เจอกันแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนปั้มนะครับ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ เรียกร้องมา ว่าอยากเห็นปั้มทำ A Day in Life หรือว่า 1 วันทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันพักของปั้มนะครับ ปั้มเลยถือโอกาสถ่าย Vlog หรือว่า 1 วันทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ปั้มต้องออกกินข้าวข้างนอกกับแฟนใช่ไหมครับ ปั้มจะทำคอนเทนต์ที่ว่าออกกินข้าวข้างนอกยังไง โดยที่เราไม่เตรียมอาหารไป แต่ว่าเลือกทานอาหารที่มันค่อนข้างคลีน แล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายเรานะครับ แล้วก็แฟน happy ด้วย เรา happy ด้วยนะครับ สั่งอาหารยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้ปั้มใช้ชีวิตข้างนอกบ้านทั้งวันเนี่ย ปั้มจะสั่งอาหารอะไรบ้างในแต่ละมื้อนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้ชีวิตเรา balance ไม่ทะเลาะกับแฟนนะครับ ไปดูกันไป โอเคครับ ปั้มจะมาคุยเรื่องการใช้ชีวิตยังไงให้ balance นะครับ ก็คือการที่เราเล่น weight นะครับ หรือว่าออกกำลังกาย หรือสำหรับคนทั่วไปที่เพิ่งเริ่มดูแลสุขภาพนะครับ เรื่องอาหารนะครับ มันเป็นปัจจัยหลักของเราใช่ไหม เวลาที่เราออกไปข้างนอก หรือว่าต้องไปกินข้าวกับครอบครัวกับแฟนกับคนรอบข้างนะครับ เราจะทำยังไงให้เราใช้ชีวิตกับพวกเขาได้โดยปกตินะครับ โดยที่ไม่เป็นปัญหา ป้อมจะบอกให้ว่าทุกอย่างนะครับ ทุกเมนูทุกร้านอาหารเราสามารถกินได้นะครับ เพียงแค่เราเลือกกินนะครับ อย่างเช่นร้านไก่ทอดเนี่ย เรายังกินได้เลย เพียงแค่เอาหนังไก่ทอดกรอบๆที่ไม่อร่อยอร่อยออกเฉยๆแล้วเราก็กินเนื้อไก่ข้างในนะครับ ทุกอย่างครับ เราแค่รู้ว่าเราต้องการสารอาหารอะไรในแต่ละมื้อ เราต้องการโปรตีนเท่าไหร่เนื้อสัตว์ประมาณเท่าไหร่ ข้าวประมาณเท่าไหร่ แค่นั้นเองเราก็แค่กินตามที่ปริมาณที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ตามนะครับ เราแค่ดูว่าโอเค เราต้องการเท่านี้ เราก็กินแค่เท่านั้นครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าโอ้โหฉันจะต้อง ออกไปข้างนอกกับครอบครัว แต่ว่าฉันจะเตรียมข้าวกล่องไปเพราะว่าฉันจะหาอาหารคลีนไม่ได้ทุกอย่างมันไม่ต้องคลีนขนาดนั้นครับคลีนมันไม่ได้แปลว่าจืดหรือว่าไม่มีรสชาตินะ คลีนของเราเนี่ยหมายถึงว่า อาหารที่มันมีคุณภาพอย่างนี้ดีกว่า ว่า
อืม
เนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพในมื้อนั้นๆคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณภาพในมื้อนั้น ให้เลือกแบบนี้ดีกว่าครับ แล้วก็เราจะใช้ชีวิตกับคนรอบข้างได้โดยไม่มีปัญหาแล้วก็ชีวิตเราก็จะ happy ด้วยแล้วก็คนข้างๆเราก็จะ happy ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบเสียกับใครทั้งนั้นนะครับ
ใช่ เพราะคุณน่ะ ชอบมาพูดว่ากินนั่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้จริงๆแล้วปัจจัยหลักคืออยู่ที่พลังงานที่เราได้รับต่อวันมากกว่า
ใช่ครับ
นะคะเพื่อนๆ
เอาเป็น ยำเนื้ออะโวคาโดครับ ครับ แล้วก็หมูสเต๊กกะทิสดครับ หมูสเต๊กกะทิสดครับ อ่า ซี่โครงจิ้มแจ่วครับ แล้วก็เอาแกงแก้วตาครับ แล้วก็ เอา ตัวเองเอาข้าวเปล่าไหม เอาข้าวเปล่าถุงครับ ครับผม โอเค นี่คืออาหารทั้งหมดครับที่ป้าสั่งมาในมื้อแรกของวันนี้ ก็จะมีพวกเนื้อสัตว์หมดเลยเห็นปะ พวกเนี้ยเรากินได้ แค่เอาหนังออก อย่างเงี้ยเราก็กินได้ แค่เอากะทิออก แล้วก็ไม่กินมันมัน นะครับ แล้วก็พวกเนี้ยพวกเนื้อย่าง พวกทูน่า พวกเนี้ยคือเรากินได้หมดเลย เพียงแค่เลือกกินที่มันไม่มัน ส่วนไหนมันเราก็เอาออกแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ต้องแบบว่าบอกเขาว่าต้องแบบเครื่องปรุงอะไรให้มันยุ่งยากหรือว่าให้รสชาติมันเพี้ยนไป เราแค่เลือกที่จะไม่กินสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ดีหรือว่าไม่จำเป็นนะครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆ เรากินอาหารนอกบ้านได้แล้ว แฮปปี้ เจอแมวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับปั้มจะกินมื้อที่สองแต่ว่ามื้อที่สองอ่ะปั้มจะกินเป็นฟาสต์ฟู้ด Subway เดี๋ยวปั้มจะสั่งให้ดูว่าสั่ง Subway อ่ะหรือว่าสั่งฟาสต์ฟู้ดอ่ะยังไงให้มัน clean นะครับให้เรากินได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดไปดูข้างในกันไป สำหรับคนที่กำลัง diet นะครับหรือว่า อยากกิน clean ที่ Subway นะครับก็มีสเต็กเนื้อนะครับที่แนะนำ มี ไก่งวง แล้วก็ อกไก่นะครับแล้วก็เนื้ออบ แต่ว่าพวกไก่พวกนี้ครับที่มันมีซอสเนี่ยนิดหน่อยกินได้นะไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ พวกนี้นะครับสั่งได้เลย clean นะ ไม่แย่ไม่ต้องห่วง เอา honey oat roll ครับ ครับ เอาเป็นเนื้ออบกับสเต็กเนื้อครับ ครับผม ไม่ครับไม่ใส่ชีสครับ ครับผม
น่ากินอ่ะ เขาเอาเป็น wrap เป็น wrap อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ของผมเอาเป็น ผัก กาดแก้วนั่นนะครับ ครับ แล้วก็เอามะเขือเทศครับ ครับผมแล้วก็เอาพริกเขียวครับ แล้วก็แตงกวาครับ
อืม
แล้วก็ซอสแจ่วใส่แค่นิดเดียวครับ ขอบคุณครับโอเคครับอีกนิดนึงก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอา
ขอบคุณครับ ครับผม
ไม่ใส่ชีสค่ะ
เต็งสั่งอะไร
เป็น
เนื้ออบ
ใช่
อย่างเดียวเหรอ
ค่ะ จะอิ่ม
อืม มันคือแป้งอะไร เหมือนแป้งทาแป้งเม็กซิกันนี่เหรอใช่ปะ นี่นะครับของปั้ม เนื้ออบกับสเต็กเนื้อนะครับไม่ใส่ชีสแค่นี้ก็คลีนแล้ว ไม่ยากเลย สำหรับใครที่เร่งรีบนะครับหรือว่ามีเวลาจำกัด จะสั่งพวก แมคโดนัลล์หรืออะไรพวกนี้ครับก็แค่บอกเขาว่าไม่ใส่ชีสกับไม่ใส่มายองเนสครับ แค่นั้นเองมันก็สามารถกินได้แล้วนะมันก็คลีนแล้วอ่ะ นี่ก็กิน Subway นะเพราะปั้มชอบ ปั้มไม่ค่อยชอบกินเบอร์เกอร์เท่าไหร่ ชอบแซนด์วิชมากกว่า อันนี้ก็เป็นมื้อที่3นะครับของปั้มวันนี้ที่กินนอกบ้านของปั้มที่สั่งมาก็จะมี แกงส้มชมกุ้งนะครับ แล้วก็ ยำปลาทูกุ้งสดแล้วก็เป็นปลานึ่ง ก็คือโปรตีนของปลามื้อนี้ได้จากไข่ได้จากกุ้งนะครับแล้วก็ได้จากปลาแล้วก็คาร์โบไฮเดรตจากข้าวขาวนะครับ คลีนคลีน กินเมนูครบ โปรตีนครบถ้วนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตครบถ้วนนะครับต่อมื้อ จบ happy ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การกินอาหารนอกบ้านของป้าวันนี้นะครับ ก็ ป้ากินให้ดูทั้งหมด 3 มื้อนะครับเพราะวันนี้ป้ากินข้างนอกบ้าน 3 มื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนที่กำลังมีปัญหานี้อยู่ว่า ฉันไม่สามารถกินข้าวนอกบ้านได้ เพราะว่าฉันคุมอาหารอยู่นะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็สบายใจได้เลยว่าสามารถกินอาหารนอกบ้านกับครอบครัวได้กับเพื่อนกับแฟนได้นะครับ เพียงแค่คุณ เลือกกินในแต่ละเมนูเฉยๆว่า อะไรมันอะไรทอดหรือว่าอะไรดีไม่ดีเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็แค่เลือกกินนะครับ เราก็แค่กินสิ่งที่เราต้องกินแค่นั้นเอง ไม่ต้องแบบว่าซีเรียสมากว่า มันจะต้องคลีนจ๋าแบบว่าไม่ปรุงรสเลยหรือว่า มันจะต้องแบบ สะอาดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วถูกไหมเรากินแบบในโอกาสที่ออกไปข้างนอก หรือว่าอาจจะแบบ อาทิตย์ละ2-3 ครั้งก็โอเคนะครับสำหรับปั้มนะครับ มันก็ไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่สารอาหารในแต่ละมื้อมันครบก็พอนะครับ มีเนื้อสัตว์ที่ดี มีคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ ปั้มจะทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ จะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็หาแนวคิด หรือว่า สิ่งรอบตัวที่คน ทั่วไปเนี่ยสงสัยว่าทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เกี่ยวกับคนที่ออกกำลังกาย ปั้มจะหามาทำให้ดูว่า มันทำได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ปั้มด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ